การฝึกแรกของผู้เฒ่าเต่าที่ฝึกโงกุนกับคุริลิน คือการสั่งให้ไปทำไร่ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับ
จบอีกแล้ว
การฝึกแรกคือการส่งนมข้อไหนดีวะ
เอามาเถอะตอบได้ทุกข้อ
ครั้งแรกที่โกฮังปรากฏตัวในเรื่องโกฮังมีอายุ5 ขวบใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครั
ไม่น่าใช่นะเพราะว่าน่าจะออกมาตั้งแต่เด็กเลยป่ะ
บ ออกมาตอน4 ขวบ
มีอีกไหม
<laughs> ศึกชิงเจ้ายุทธภพครั้งที่ 22 คู่ประลองแรกในรอบ 8 คนสุดท้าย
ยากสัตว์
คือกุลินและเกียวซ่าใช่หรือไม่
โอ้ เดาอย่างเดียวละ
ไม่ใช่นะครับแรกเป็นยามูชากับเทนชินฮัง จอมปีศาจพิโกโรต้องการขอพรจากเทพเจ้ามังกร คือขอให้เป็นอมตะใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะครับ
ขอให้เป็นหนุ่ม
ต้นครับ